เฮีย เฮีย มาเฮีย เฮีย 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 มายาวๆยาวๆยาวๆ มาคืนอีกดิ มาคืนอีกมา มาแล้วเว้ย แล้วเว้ย แล้วเว้ย อย่าไปยอมอย่าไปยอม มา แล้วเว้ย มาเอาอีก แล้วเว้ยฟ้าฉาย มา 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 เฮีย เฮีย มาเฮีย เร็วอี มาอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด ยาวยาวไปยาวไป มาเอาอีกเอาอีก ปั๊บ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  เฮีย เฮีย เร็วฟ้าฉายมา ปั๊บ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  เร็วอี เร็ว